เรื่องไทยกัมพูชาเนี่ยแน่นอนว่าเป็นส่วนหนึ่งในการตัดสินใจของนักท่องเที่ยวด้วยเหมือนกันเพราะว่าเขาต้องดูความปลอดภัยเป็นหลักแต่ตอนนี้ก็สัญญาณดีนะอาจารย์เมื่อสักครู่ผมเช็คข่าวนี่ก็คือเห็นท่านหวังอี้ปักสุคนแล้วก็ท่านศรีหศักดิ์นี่ควงแขนกันแล้วนะ
ครับผม ครับผม ควงแขนกันแล้วนะฮะ
ควงแขนกันแล้วนะครับแต่ว่าระยะยาวจะเป็นยังไงเพราะว่าชายแดนมันก็ละเอียดอ่อนนะอาจารย์นะแต่ว่าถ้าสัญญาณดีแบบนี้ก็เชื่อแน่ว่านักท่องเที่ยวจีนเห็นภาพแบบนี้แล้วก็อาจจะตัดสินใจมาเที่ยวไทยได้มากขึ้น
ครับผม ครับผมนะฮะก็ต้องทำความเข้าใจว่าความขัดแย้งตรงนี้มันห่างไกลกรุงเทพมหานครค่อนข้างเยอะนะครับแล้วก็ในแหล่งท่องเที่ยวสำคัญสำคัญต่างๆในบ้านเราก็ไม่ได้รับผลกระทบอะไรนะครับจากความขัดแย้งตรงนี้
ครับ อืม ใช่ ครับ ครับ อ่า
นะฮะ
ครับ
นอกจากนี้นะครับในปี 69 นะฮะก็มีการมองเห็นสัญญาณบวกหลายๆสัญญาณด้วยกันนะครับอย่าง สัญญาณบวกแรกเนี่ยนะฮะก็คือกรณีเรื่องเกี่ยวกับ
ครับ
การท่องเที่ยวของชาวจีน
อืม
นะครับซึ่งบอกว่าแม้นะครับสถิติภาพรวมนักท่องเที่ยวชาวจีนเดินทางเข้าไทย ช่วงเดือนธันวานี้ฟื้นตัวนะครับแต่ก็ยังติดลบ
ครับ
28% เมื่อเทียบกับปีที่แล้วนะครับแต่ก็ติดลบน้อยลงนะฮะก็คือในเดือนมีนามิถุนายนเนี่ยนะครับมีการติดลบถึง
อืม
41-48% หลังเกิดเหตุนักท่องเที่ยวนะครับจีนจริงๆหายตัวไป
ครับ อืม
นะฮะ โดยปัจจุบันมีนักท่องเที่ยวไทยนะครับโทษนะฮะนักท่องเที่ยวจีนมาไทยประมาณ 10,000 ถึง 14,000 คนต่อวัน
ครับ
เพิ่มขึ้นจากก่อนหน้านี้เฉลี่ย 8,000 ถึง 9,000 คนต่อวัน
อาก็เพิ่มมา
ก็แปลว่าทิศทางดีขึ้น
ใช่ครับ
นะครับ2นะฮะก็เป็นเรื่องเกี่ยวกับทิศทางนักท่องเที่ยวจีน มาเที่ยวบ้านเรานะครับอันนี้ก็คือไปดูตัวเลขคู่แข่ง
อืม ครับเป็นยังไงครับอาจารย์
นะครับก็คือเขาบอกว่าเราเสียศูนย์เสียตลาดนักท่องเที่ยวจีนให้กับญี่ปุ่นไปเยอะนะครับ
ครับ
อันนี้ก็ต้องเข้าใจญี่ปุ่นก็น่าท่องเที่ยว
ครับค่าเงินเขาน่าสนใจเนาะใช่ไหมครับ
นะครับก็เป็น destination สำคัญใช่ครับแล้วก็ที่สำคัญคือค่าเงินเขาตกลงไปเยอะนะครับก็ทำให้นักท่องเที่ยวแต่เนื่องจากนโยบาย
ครับ อื
นะครับ
ม
ของรัฐบาลจีนที่ต้องการให้ลดเนื่องจากมีความขัดแย้งนะครับระหว่างรัฐบาลจีนกับรัฐบาลญี่ปุ่นเนี่ยก็ทำให้ตัวเลขการเข้าญี่ปุ่นนะครับของนักท่องเที่ยวจีนเนี่ยลดลงนะครับแต่ก็ยังเป็นบวกอยู่นะครับเพิ่มขึ้น
ครับ อืม ครับ
3% แต่ก็หายไปเยอะ
อื
นะครับเขาก็เชื่อว่านะครับว่านักท่องเที่ยวจีนเหล่านี้นะครับก็คงจะให้ความสำคัญในแง่ของการเข้ามาเดินทางนะครับในบ้านเราน้อยโทษนะครับเพิ่มมากขึ้น
ม อาครับ
นะฮะโดยปีหน้านะครับตั้งเป้านักท่องเที่ยวจีนเที่ยวไทยปีหน้าถึง 6.7 ล้านคน
ครับ
นะฮะคิดว่าน่าจะกลับไปเป็นตัวเลขนะครับที่น่าจะถึงเป้านะครับน่าจะประสบความสำเร็จอยู่
ครับไทยก็เป็นตัวเลือกเพิ่มเติมขึ้นมาหลังจากเราไม่ popular เพราะว่ามันมีเหตุการณ์ทั้งสแกมเมอร์ทั้งอะไรพวกนี้แต่หลังจากนี้ประเทศไทยก็เป็นตัวเลือกสำคัญเพราะญี่ปุ่นเขาก็มีปัญหากับจีน
ใช่ครับ